เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านก็สวยครับ พร้อมอยู่บรรยากาศดีมากเลย หลังใหญ่พื้นที่กว้างครับติดถนน2ด้านแปลงมุม ทำเลดีอย่างนี้ครับขายเพียง 1,590,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านหลังใหญ่แปลงมุมครับ 1,590,000 บาท 2 ชั้นนะครับตัวบ้านพร้อมอยู่ครับสวยสะอาดสะอ้านหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องครัว2ที่จอดรถ เดินทางสะดวกสบายใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงเรียนแค่ 1-5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้สถานีตำรวจด้วยนะครับโรงพยาบาลสนามบินใกล้เซ็นทรัลบิ๊กซีแมคโครระยะแค่6กิโลเมตรเท่านั้นนะครับทำเลทองมากเลยครับแต่ราคาอย่างนี้ คุ้มๆ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่นะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่บ้านแสงตะวันท่าล้อครับ จังหวัดลำปางนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ